เมื่อถึงเวลาเลิกเรียน กริดมารอครูอลิสาที่ห้องพักครู ใจของเขาเต้นแรงด้วยความตื่นเต้นและความกังวล แต่เขาก็รู้ว่าต้องทำตามความรู้สึกของตัวเอง ครูอลิสาเดินเข้ามาในห้อง พร้อมรอยยิ้มที่ทำให้กริดรู้สึกอบอุ่น และเขานั้นก็ตื่นเต้นขึ้นมาในทันที สวัสดีค่ะคุณกริดมีอะไรจะคุยกับคุณครูเหรอคะ กริดหายใจลึกๆและเริ่มพูด เอ่อ คือว่าคุณครูอลิสาครับ ผมขอพูดตรงๆเลยนะครับ ผมรู้สึกว่าคุณครูเป็นคนที่พิเศษมาก แล้วผมก็รู้สึกดีมากที่ได้รู้จักคุณครู ผมอยากรู้ว่าคุณครูรู้สึกยังไงกับผมบ้างเหรอครับ ครูอลิสาตกใจเล็กน้อย แต่ก็ยังคงรอยยิ้ม เอ่อ คุณพ่อคะ คุณครูรู้สึกว่าคุณพ่อก็เป็นคนดีแล้วก็เป็นคุณพ่อที่ยอดเยี่ยมสำหรับเอมิลี่เลยนะคะ แต่คุณครูไม่คิดว่าคุณพ่อจะจะรู้สึกดีกับคุณครูนะคะ กริดพยักหน้า ผมเข้าใจครับ แต่ผมอยากให้คุณครูรู้ว่าผมจริงจัง และอยากให้คุณครูลองเปิดใจให้ผมนะครับ ครูอลิสามองตากริดและเห็นความจริงใจในสายตาของเขา คุณกริดคะ ถ้างั้นคุณครูขอเวลาในการคิดก่อนนะคะ กริดยิ้ม ผมเข้าใจครับคุณครู ผมไม่ต้องการให้คุณครูตัดสินใจในทันที ผมแค่อยากให้คุณครูรู้ว่าผมจริงจังกับคุณครู ผมจะรอคำตอบนะครับ ในวันถัดมากริดเริ่มแสดงความเอาใจใส่และความหวังดีต่อคุณครูอลิสา เขามักจะนำดอกไม้หรือขนมเล็กๆน้อยๆมาให้เธอที่โรงเรียน และมักจะใช้เวลาช่วยกิจกรรมของโรงเรียนเพื่อได้อยู่ใกล้ชิดกับคุณครู ครูอลิสารู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลงของกริด เธอเห็นถึงความพยายามและความจริงใจที่เขาแสดงออกมา แม้ว่าเธอจะยังไม่สามารถตอบรับความรู้สึกของเขาได้ แต่เธอก็เริ่มรู้สึกถึงความอบอุ่นและความเอาใจใส่ที่กริดมอบให้ วันหนึ่งในระหว่างกิจกรรมโรงเรียน กริดได้โอกาสพูดคุยกับคุณครูอลิสาอย่างเป็นส่วนตัวอีกครั้ง คุณครูครับ ผมรู้ว่าคุณครูอาจจะยังไม่พร้อมให้คำตอบ แต่ผมอยากให้คุณครูรู้ว่าผมจะไม่ยอมแพ้ และผมก็จะพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้คุณครูเห็นถึงความตั้งใจของผม ครูอลิสายิ้มและมองตากริด คุณกริดคะ คุณครูขอเวลาคิดแล้วก็ขอดูความเปลี่ยนแปลงนี้ก่อนนะคะ คุณครูขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอพูดตรงๆเลย ที่คุณกริดบอกคุณครูตรงๆ กริดพยักหน้า ขอบคุณมากครับคุณครู ผมจะรอคำตอบของคุณครูนะครับ จากนั้นกริดก็ยังคงเดินหน้าจีบครูอลิสาด้วยความตั้งใจและความจริงจัง เขาพยายามทำให้เธอเห็นว่าเขาเป็นคนที่พร้อมที่จะดูแลและรักเธออย่างแท้จริง หลังจากที่กริดแสดงความเอาใจใส่และความจริงใจต่อครูอลิสามาเป็นเวลาหลายสัปดาห์ ความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขาก็เริ่มแน่นแฟ้นขึ้น กริดรู้สึกว่าถึงเวลาแล้วที่จะก้าวข้ามขีดจำกัดและแสดงความรู้สึกที่แท้จริงของเขาอย่างชัดเจน วันหนึ่งหลังเลิกเรียน กริดไปรับเอมิลี่ตามปกติ แต่ครั้งนี้เขามีแผนพิเศษในใจ เมื่อเขาเห็นครูอลิสากำลังพูดคุยกับเด็กๆคนอื่นๆอยู่ เขาก็รอจนเธอว่าง คุณครูอลิสาครับ มีเวลาว่างสักครู่ไหมครับ ผมอยากจะคุยด้วย กริดถามด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวล อ๋อได้ค่ะคุณกริด คุณครูอลิสาตอบพร้อมรอยยิ้ม กริดพาครูอลิสาไปยังสวนเล็กๆใกล้โรงเรียน ซึ่งเป็นสถานที่ที่เงียบสงบและเหมาะสำหรับการพูดคุยส่วนตัว คุณครูอลิสาครับ ผมอยากจะพูดตรงๆเลยนะครับ แล้วก็อยากจะชัดเจนกับคุณครูในวันนี้ กริดเริ่มต้นด้วยเสียงที่หนักแน่นและจริงใจ ครูอลิสามองตากริด มีอะไรเหรอคะคุณกริด กริดหายใจลึกๆ ผมคิดว่าผมพร้อมแล้วนะครับที่จะก้าวไปข้างหน้า คุณครูอลิสาเป็นแฟนกับผมไหมครับ ครูอลิสาตกใจเล็กน้อย แต่ก็รู้สึกได้ถึงความจริงใจในสายตาของกริด คุณกริดคะ คุณครูยอมรับว่าคุณครูดีใจมากเลยนะคะที่ได้รู้จักกับคุณกริด แล้วคุณครูก็เห็นถึงความพยายามและความจริงใจที่คุณกริดมีต่อคุณครูค่ะ กริดยิ้ม ผมอยากจะดูแลคุณครูให้ดีที่สุด ผมรู้ว่ามันไม่ง่ายแต่ผมก็พร้อมนะครับที่จะทำทุกอย่างเพื่อความสุขของคุณครู ครูอลิสามองตากริดและเห็นถึงความมุ่งมั่นในสายตาของเขา คุณครูคิดว่าคุณครูก็พร้อมที่จะให้โอกาสในความสัมพันธ์นี้ค่ะ กริดรู้สึกโล่งใจและมีความสุข ขอบคุณครับคุณครู ผมจะทำให้คุณครูมีความหวังและกำลังใจมากขึ้นครับ ทั้งคู่ยิ้มให้กัน และกริดก็ยื่นมือไปจับครูอลิสา เราจะดูแลกันและกันนะครับ ครูอลิสาจับมือของกริดแน่น เมื่อพวกเขากลับมาหาเอมิลี่ กริดบอกข่าวดีให้กับลูกสาวได้ฟัง เอมิลี่ พ่อมีข่าวดีจะบอกด้วยนะ ครูอลิสาตอบรับคำขอเป็นแฟนของพ่อแล้วแหละ เอมิลี่ยิ้มกว้างและกระโดดกอดครูอลิสา เย้ หนูดีใจจังเลยค่ะ ครูอลิสาจะมาเป็นแฟนของพ่อหนูแล้ว หนูดีใจที่สุดเลยค่ะ ครูอลิสาหัวเราะและกอดเอมิลี่ กริดมองดูทั้งคู่ด้วยความสุขและความรู้สึกอบอุ่นในหัวใจ หลังจากที่กริดและครูอลิสาตกลงเป็นแฟนกัน ความสัมพันธ์ของพวกเขาก็เริ่มก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง เอมิลี่ลูกสาวของกริดดีใจที่เห็นพ่อของเธอมีความสุข และครูที่เธอรักก็กลายมาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว เมื่อถึงช่วงปิดเทอม กริดมีความคิดที่จะชวนครูอลิสาและเอมิลี่ไปเที่ยวพักผ่อนที่ทะเล เพื่อสร้างความทรงจำดีๆ และสานต่อความสัมพันธ์ระหว่างกัน อลิสา เอมิลี่ พ่อคิดว่าพ่อจะพาทุกคนไปเที่ยวทะเลในช่วงปิดเทอมนี้ ดีใจกันไหม กริดถามด้วยความตื่นเต้น เอมิลี่ดวงตาเป็นประกาย เย้ หนูอยากไปค่ะพ่อ หนูชอบทะเลมาก คุณครูอลิสาคะไปด้วยกันนะคะ ครูอลิสายิ้มและพยักหน้า ฉันก็คิดว่ามันเป็นไอเดียที่ดีเลยนะคะ การได้พักผ่อนและได้ใช้เวลาร่วมกันที่ทะเลก็น่าจะเป็นความทรงจำที่ดีๆค่ะ กริดยิ้ม งั้นเราตกลงกันนะ เราจะไปทะเลสุดสัปดาห์นี้ เมื่อถึงวันเดินทาง กริดขับรถพาครูอลิสาและเอมิลี่ไปยังชายหาดที่เงียบสงบและสวยงาม พวกเขาเช่าบ้านพักตากอากาศริมทะเลที่มีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามและบรรยากาศที่ผ่อนคลาย เอมิลี่ตื่นเต้นและวิ่งลงไปเล่นน้ำทะเลในทันทีที่ถึงที่พัก กริดและครูอลิสาเฝ้ามองดูเธอด้วยความสุข อลิสา ผมดีใจนะที่คุณมาที่นี่กับผมและเอมิลี่ กริดพูดเบาๆ ขณะที่มองดูคลื่นทะเล ครูอลิสาหันมายิ้มให้กับเขา ฉันก็เช่นกันค่ะคุณกริด ที่นี่สวยมากเลยนะคะ การที่ได้ใช้เวลาร่วมกับคุณแล้วก็เอมิลี่ทำให้ฉันมีความสุขมากค่ะ พวกเขาใช้เวลาทั้งวันในการเล่นน้ำทะเล เดินเล่นบนชายหาด และทำกิจกรรมต่างๆร่วมกัน เมื่อถึงตอนเย็น พวกเขานั่งรอบกองไฟที่ชายหาด ชมพระอาทิตย์ตกดินไปด้วยกัน และพูดคุยเรื่องราวต่างๆ พ่อคะ หนูมีความสุขมากเลย ขอบคุณพ่อที่มาเที่ยวที่นี่นะคะ และหนูก็มีความสุขมากที่คุณครูอลิสามาด้วย เอมิลี่พูดขณะนั่งบนตักของกริด พ่อก็มีความสุขมากนะลูก และพ่อก็ดีใจมากที่เราได้ใช้เวลาด้วยกันแบบนี้ กริดตอบพร้อมกับกอดเอมิลี่แน่น ครูอลิสามองดูทั้งคู่ด้วยรอยยิ้ม ฉันรู้สึกว่าเราเหมือนครอบครัวจริงๆเลยนะคะ กริดยิ้มและมองตาครูอลิสา ใช่ครับ เราเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนะ ผมจะทำทุกอย่างเพื่อให้ความสุขนี้อยู่กับเราตลอดไป คืนนั้นพวกเขานอนหลับในบ้านพักตากอากาศด้วยความรู้สึกอบอุ่นใจและพอใจ การเที่ยวพักผ่อนที่ทะเลครั้งนี้ไม่เพียงแต่ทำให้พวกเขามีความสุข แต่ยังทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างกริดและครูอลิสาและเอมิลี่เข้มแข็งขึ้น การได้ใช้เวลาด้วยกันในสถานที่ที่สวยงามและเงียบสงบเช่นนี้ ทำให้กริดมั่นใจว่าการตัดสินใจที่จะเปิดเผยความรู้สึกของเขา และเดินหน้าจีบครูอลิสาเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องแล้ว ในคืนสุดท้ายของการพักผ่อนที่ทะเล เอมิลี่หลับสนิทหลังจากวันที่เต็มไปด้วยความสนุกสนาน กริดและครูอลิสานั่งอยู่ที่ระเบียงบ้านพักตากอากาศ มองดูดาวที่ส่องแสงอยู่บนท้องฟ้า กริดรู้สึกว่าคืนนี้เป็นเวลาที่เหมาะสมที่จะเปิดเผยความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ในใจมานาน อลิสา คุณอยากไปเดินเล่นที่ชายหาดกับผมไหม กริดถามเบาๆ ครูอลิสายิ้มและพยักหน้า ได้ค่ะ พวกเขาเดินไปที่ชายหาดที่เงียบสงบใกล้ๆกับบ้านพักตากอากาศ ฟังเสียงคลื่นที่ซัดสาดไปมา กริดจับมือครูอลิสาและพาเธอเดินไปตามทางทราย ความอบอุ่นในมือของเขาทำให้เธอรู้สึกปลอดภัยและอบอุ่นในใจ เมื่อพวกเขาเดินไปถึงจุดที่มีหินใหญ่ที่สามารถนั่งพักผ่อนได้ กริดจึงหยุดและหันไปมองตาครูอลิสา อลิสา ตั้งแต่ที่ผมได้รู้จักคุณ ชีวิตของผมก็เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นมากเลยนะคุณรู้ไหม คุณทำให้ผมรู้สึกว่าชีวิตนี้มีความหมายมากขึ้น กริดพูดด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น ครูอลิสามองตากริดด้วยความรัก คุณกริดคะ ฉันก็รู้สึกเหมือนกันค่ะ คุณแล้วก็เอมิลี่ทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันมีครอบครัวที่แท้จริง กริดหายใจลึกๆ ก่อนจะหยิบกล่องแหวนออกมาจากกระเป๋า อลิสา คุณจะยอมรับความรักของผมไหม และกลายมาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวของเราได้ไหม เขาเปิดกล่องแหวนและคุกเข่าลง แต่งงานกับผมนะ ครูอลิสาตกใจและน้ำตาเริ่มคลอเบ้า คุณกริดคะ ฉันไม่เคยคิดว่าฉันจะมีวันนี้เลยจริงๆ ฉันดีใจมากค่ะ ฉันดีใจมากจริงๆ ขอบคุณมากนะคะ เธอยิ้มและพยักหน้ากริดยิ้มและสวมแหวนให้กับครูอลิสาด้วยความรู้สึกที่เต็มไปด้วยความสุขและความรัก เขาลุกขึ้นและกอดเธอแน่น ขอบคุณที่ยอมรับความรักของผมนะ พวกเขายืนอยู่ในอ้อมกอดของกันและกัน ฟังเสียงคลื่นที่ซัดไปมา และชมดาวที่ส่องแสงบนท้องฟ้า พวกเราจะสร้างครอบครัวที่มีความสุขด้วยกันนะครับอลิสา กริดกระซิบเบาๆ ค่ะคุณกริดฉันเชื่อว่าเราจะสามารถผ่านทุกสิ่งไปด้วยกันนะคะ ครูอลิสาตอบพลางยิ้ม เมื่อพวกเขากลับมาถึงที่พัก เอมิลี่ก็ยังหลับสนิท กริดและอลิสานั่งลงข้างๆเตียงของเธอ มองดูเด็กน้อยที่กำลังฝันดี ถ้าพ่อบอกข่าวดีให้กับเอมิลี่รู้ เธอจะต้องดีใจมากแน่ๆ กริดพูดเบาๆพร้อมกับยิ้ม เธอจะต้องดีใจมากแน่ๆค่ะ ครูอลิสากล่าวพร้อมกับจับมือกริด ในคืนนั้นพวกเขานอนหลับด้วยความสุขและความหวังในอนาคต ที่เต็มไปด้วยความรักและความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นขึ้น การขอแต่งงานที่ชายหาดในคืนนั้น ไม่เพียงแต่เป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างครอบครัวใหม่ แต่ยังเป็นการเริ่มต้นความรักที่แท้จริงและยืนยาว เวลาผ่านไปไม่นาน หลังจากการขอแต่งงานที่ชายหาด กริดและครูอลิสาได้เตรียมการจัดการแต่งงานที่อบอุ่นและเรียบง่าย งานจัดขึ้นที่บ้านพักตากอากาศริมทะเลที่มีความหมายกับพวกเขา ทั้งสองคนต้องการให้วันนี้เป็นวันที่เต็มไปด้วยความรักและความทรงจำที่ดี เอมิลี่ตื่นเต้นมากเมื่อรู้ว่าพ่อของเธอและครูอลิสาจะแต่งงานกัน พ่อคะ หนูดีใจมากเลยค่ะที่พ่อจะแต่งงานกับครูอลิสาแล้ว ครูอลิสาจะเป็นแม่ของหนูแล้ว พ่อก็ดีใจมากนะลูก ครูอลิสาจะมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะ กริดตอบพร้อมกับยิ้ม ในวันที่จัดงานแต่งงาน แสงแดดที่อบอุ่นและลมทะเลที่พัดเบาๆ ทำให้บรรยากาศเป็นไปอย่างผ่อนคลาย ครอบครัวและเพื่อนสนิทมาร่วมงานเพื่อแสดงความยินดีกับคู่รักใหม่ กริดยืนรอครูอลิสาอยู่ที่แท่นพิธี ขณะที่เอมิลี่เป็นผู้ช่วยที่น่ารักอยู่ข้างๆพ่อของเธอ เมื่อครูอลิสาปรากฏตัวในชุดเจ้าสาวสีขาวบริสุทธิ์ กริดรู้สึกถึงความสุขที่ไม่สามารถอธิบายได้ เขามองดูเธอที่เดินเข้ามาหาด้วยความรักและความรู้สึกที่มั่นคง คุณกริดคะ วันนี้เป็นวันที่ฉันมีความสุขที่สุดในชีวิตเลยค่ะ ขอบคุณที่ทำให้ฉันมีวันนี้นะคะ ครูอลิสาพูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน อลิสา คุณทำให้ชีวิตของผมสมบูรณ์แบบแล้วนะ ขอบคุณที่ยอมมาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวผม ขอบคุณที่รักผมและเอมิลี่ กริดตอบด้วยความจริงใจ ทั้งคู่แลกเปลี่ยนคำสัญญาและแหวนแต่งงาน ท่ามกลางเสียงปรบมือและความยินดีของผู้ที่มาร่วมงาน เอมิลี่ยืนอยู่ข้างๆพ่อและแม่ของเธอ ด้วยรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความสุข พ่อคะ แม่คะ หนูรักพ่อกับแม่มากๆเลยนะคะ เอมิลี่กล่าวด้วยความใสซื่อ กริดและครูอลิสากอดเอมิลี่แน่น เราก็รักลูกมากนะจ๊ะเอมิลี่ เราจะเป็นครอบครัวที่มีความสุขด้วยกันนะจ๊ะ ครูอลิสาพูด หลังจากพิธีแต่งงาน พวกเขาฉลองกันอย่างสนุกสนาน มีการเต้นรำ ร้องเพลง และการแบ่งปันความสุขกันภายในครอบครัวและเพื่อนๆ เอมิลี่ได้เล่นกับเพื่อนใหม่และเพื่อนเก่าของเธอ ในขณะที่พ่อและแม่ใช้เวลาพูดคุยกับแขกที่มาร่วมงาน เมื่อถึงเวลาเย็น กริดและครูอลิสายืนอยู่ที่ระเบียงบ้านพัก มองดูทะเลและดวงอาทิตย์ที่กำลังจะตกดิน พวกเขาจับมือกันและรู้สึกถึงความรักและความผูกพันที่มีต่อกัน อลิสา ขอบคุณที่ทำให้ผมรู้ว่าความรักและความสุขจริงๆคืออะไรนะ กริดกล่าว คุณกริดคะ ฉันก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันมีครอบครัวจริงๆ ครูอลิสาตอบ ทั้งคู่กอดกันแน่นและมองดูทะเลที่เงียบสงบ ความสุขที่พวกเขามีในวันนี้เป็นผลมาจากความรัก ความเข้าใจ และความพยายามที่จะสร้างครอบครัวที่มีความสุข และนี่คือจุดจบที่สมบูรณ์และมีความสุขสำหรับกริด ครูอลิสา และเอมิลี่ ลูกสาวตัวน้อยของพวกเขา พวกเขาได้สร้างครอบครัวที่เต็มไปด้วยความรัก ความสุข และความเข้าใจ ซึ่งจะเป็นฐานที่แข็งแกร่งสำหรับอนาคตที่มีความหมายร่วมกัน